การแก้ไขข้อมูล เริ่มแรกเปิดโปรแกรม ArcMap สิบ ขึ้นมา จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ Connection เปิดชั้นข้อมูลกาญจนบุรีออกมา จากนั้นเลือก Province จะปรากฏข้อมูลที่หน้าต่าง Display Area คลิกขวาที่ Province เลือก Property เลือก Source จะปรากฏข้อมูลเกี่ยวกับพิกัดทางภูมิศาสตร์ขึ้นมา ซึ่งในตัวข้อมูล Province จะเป็น India หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ยู ที เอ็ม Zone สี่สิบเจ็ด เอ็น จากนั้นปิด จากนั้นให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ โดยให้เก็บไว้ใน อาร์ ที ArcGIS โดยตั้งชื่อว่า edit underscore ชื่อของเราเอง จากนั้นให้ทำการสร้าง Point Line Polygon ขึ้นมา เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เพิ่งสร้างขึ้นมา เมื่อทำการสร้าง Point Line Polygon เสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นการใช้เครื่องมือ Snapping Toolbar ให้คลิกเลือกที่ Editor เลือก Snapping เลือก Snapping Toolbar จะปรากฏหน้าต่าง Snapping ขึ้นมา เมื่อจะทำการใช้เครื่องมือ ให้คลิกที่เครื่องมือจะปรากฏจะปรากฏขอบสีฟ้าขึ้นมา แสดงว่าเรากำลังใช้เครื่องมือชนิดนั้นอยู่ โดยที่หน้าต่าง Snapping จะมีเครื่องมืออยู่สี่อย่างคือ Point Snapping ใช้เพื่อให้ข้อมูลเข้าไปชิดติดกับมุม End Snapping เพื่อให้เส้นชิดติดกัน Vertex Snapping เมื่อต้องการทำให้ข้อมูลชิดติดกับมุม และ Edge Snapping ใช้เมื่อต้องการให้ข้อมูลชิดติดกับขอบทั้งจุดเส้นและโพลีกอน หากว่าเราต้องการจะลบข้อมูล หากเราต้องการลบข้อมูลให้ไปคลิกที่ข้อมูลที่เราต้องการลบ จากนั้นกด delete หากต้องการสร้างข้อมูลขึ้นมาใหม่ ให้ไปดับเบิลคลิกที่เส้นที่ต้องการจะเพิ่ม คลิกขวาบนเส้นที่ต้องการเพิ่ม จากนั้นเลือก Insert Vertex หากต้องการทำให้เป็นเส้นโค้ง ให้คลิกที่เส้น จากนั้นคลิกขวา เลือก Change Segment Circular Arc ก็จะทำให้ได้เส้นโค้งค่ะ หากต้องทำหากต้องการทำให้เส้นโค้งตวัด ให้ดับเบิลคลิกที่เส้น จากนั้นเลือก Change Segment เลือก Bezier เมื่อต้องการสร้างเส้นขึ้นมาจำนวนหนึ่ง และอยากตัดเส้นที่ไม่ต้องการ ให้ไปที่ Arc Toolbox ให้ไปที่ Editing Tool เลือก Trim Line จะปรากฏหน้าต่าง Trim Line ขึ้นมาที่ช่อง Input เลือก Line ในช่อง Danger Length ให้ทำการใส่กิโลเมตร เปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลเมตร แล้วกดโอเค จะได้เส้นที่ถูกตัดส่วนเกินออกไป หากต้องการแบ่งเส้น ให้ไปคลิกที่คำสั่งคำสั่ง Split Tool บนแถบ Editor เมื่อคลิกคำสั่ง Split เส้นที่ถูกแบ่งจะขึ้นเป็นไฮไลท์สีฟ้า การทำการ Split อีกวิธีคือ ไปที่ Editor คลิก Split จะมีหน้าต่าง Split ขึ้นมา ในช่อง Distance ให้ใส่ค่าไป หนึ่งหมื่นห้าพัน จากนั้นคลิกโอเค เราจะได้การ split แบบตัดกำหนดระยะทาง หากเราต้องการแบ่งเส้นเป็นส่วนเท่าๆกันให้เลือก Into Equal Parts และใส่จำนวนลงไปแล้วแต่เราเลยค่ะ เส้นที่ได้จะมีการแบ่งความยาวเท่าๆกัน หากต้องการแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เลือก Percentage และใส่จำนวนเปอร์เซ็นต์ลงไป และด้านล่างเลือก From Start Point of Line ต่อไปเป็นการแบ่งโพลีกอน ทำการเลือกโพลีกอนที่ต้องการ จากนั้นเลือกคำสั่ง Cut Polygon Tool บนแถบ Editor แล้วเลือกตำแหน่งที่ต้องการ หากต้องการปรับเส้นและรูปทรงของโพลีกอน ให้เลือก Edit Vertex จากนั้นเลือกโพลีกอนที่ต้องการ คลิกขวาเลือก Insert Vertex จากนั้นจัดการรูปทรงโพลีกอนตามที่เราต้องการ หากต้องการให้โพลีกอนมีขอบร่วมกัน ให้เลือกโพลีกอนแบบ Auto Complete Polygon กลุ่มของเราขอจบการสาธิตการใช้โปรแกรม ArcMap สิบ ในการแก้ไขข้อมูลเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ